สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้เฮาจะแก๋งสะแลนะเจ้า ใส่บะเขือส้มน้อย ใส่ป๋าแห้งนะเจ้า ช่วงนี้เป๋นฤดูกาลดอกสะแลนะเจ้า เป๋นสะแลหัวดู่อยู่นะเจ้า สะแลจะออกเยอะนะเจ้า ในช่วงธันวามกรานะเจ้า ก่อนตี้จะเอาสะแลไปแก๋ง เฮาก็มาเด็ดมาใส่เหียก่อนเนี่ย ตัดขั้วทิ้งนะเจ้า มันแข็ง มันกิ๋นบ่ได้นะเจ้า มาดูในส่วนเครื่องแก๋งก็บ่มีหยังนักนะเจ้า มีกระเทียม หอมแดงนะเจ้า พริกแห้งใส่ลงไปนะ ใส่นักเผ็ดนัก ใส่น้อยเผ็ดน้อยนะเจ้า ตามด้วยกะปินะเจ้า ชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะ ขาดบ่ได้ก็น้ำปลาฮ้าใส่เข้าไปเยอะๆ นะเจ้า อันนี้ก็มาโขลกเครื่องแก๋งให้ละเอียดเนาะ เสร็จเรียบร้อยไปหน้าเตา ตั้งกระทะใส่น้ำลงไป ตักเครื่องแก๋งตี้เฮาตำตะกี้ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า น้ำเดือดบะลัดบะลัดก็ใส่สะแลลงไปเนาะ ดอกสะแลเป๋นยอดผักนะเจ้า แก๋งกำเดียวก็สุกนะเจ้า รอสะแลสุกสะแลเปื่อยสักกำนึ่ง เฮาค่อยใส่ป๋าแห้งนะเจ้า ใส่ไปก่อนตวยกั๋นมันจะแล้วนะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อยในส่วนของสะแลนะเจ้า ป๋าแห้งตามลงไปนะเจ้า จะใจ๊จิ๊นแห้งหรือว่าเป๋นหมูสามชั้นก็ได้นะเจ้า เป๋นแก๋งส้มนะเจ้า ตามด้วยบะเขือส้มน้อยนะเจ้า ถ้าบ่มีก็ใจ๊เป๋นน้ำมะขามเปียกก็ได้นะเจ้า แก๋งส้มเนาะ สะแลนี่มันจะส้มนำนะเจ้า จะส้มอ่อมหล่อมนะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อยนะ ชิมรสชิมชาติ บ่จางหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า แก๋งสะแลใส่ป๋าแห้งเจ้า